คลิปนี้เรายังพาทุกคนไปเที่ยวประเทศเบลเยียมกันต่อนะครับ และที่นี่ก็คือเมืองหลวงของประเทศเบลเยียม ที่เมืองแห่งนี้นะครับ มีจัตุรัสกลางเมืองที่ได้รับการยอมรับว่าสวยที่สุดแห่งหนึ่งในยุโรป แล้วก็มีสถาปัตยกรรมที่แปลกตาอย่างอะโตเมียมอยู่เช่นเดียวกันครับ ที่สำคัญครับที่เมืองนี้ทุกคนมาดูนี่ครับ Manneken Pis น้องเด็กผู้ชายยืนฉี่ ตอนนี้มีเด็กผู้หญิงด้วยนะครับ และเมื่อมาเบลเยียมทุกคนห้ามพลาดครับ เบลเยียมช็อกโกแลต รสชาติยอดเยี่ยม รวมไปถึงวาฟเฟิลด้วยนะครับ อร่อยมากๆเลย และที่นี่ก็คือ Brussels ประเทศเบลเยียมครับ
ค่ะ Good morning นะคะ ตอนนี้เรามาทานอาหารนะที่ห้องอาหารเช้าที่โรงแรม Marriott Brussels นะคะ ก็อันนี้ก็มีเดี๋ยวถ่ายลายอาหารให้ดูนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะ ก็ได้มาตรฐานนะของ Marriott นะ ก็คือมีเอ่อ smoked salmon นะ มีแบบพวก cold cut มีชีส มีเมนูของร้อน อันนี้ก็คือเชฟก็คือสั่ง by order ก็คือต้องไปแบบบอกที่ station นะคะ ก็เครื่องดื่มก็มีแบบตามมาตรฐานนะคะอ่าแต่ที่เราชอบคืออันนี้นะ มันเป็น soft cookie แผ่นใหญ่เลยนะคะ ท่าทางจะอร่อย อ่า เดี๋ยวเรา อ่า อีกอันนึงที่เราชอบคือเขาให้ทำแพนเค้กเอง เอ้ยทำวาฟเฟิลเองนะทุกคน ก็คือมีแบบเอ่อวิธีทำตรง station ให้นะ ก็แบบมีเครื่องแบบให้เราทำได้เองนะคะนะ ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่อ่าก็ถือว่าโอเคนะมาเที่ยวเมืองนี้แล้วก็ได้ทำวาฟเฟิลกินเองด้วยนะคะอ่าแล้วเขาก็จะมีท็อปปิ้งให้เราใส่อะไรอย่างนี้นะทำได้ create ได้เองนะ ก็ถือว่าเป็นอีกอันหนึ่งที่ good idea นะคะอ่าเดี๋ยวเราทานกันต่อเลยนะ ก็ผลไม้ก็โอเคนะ แต่ถ้าเทียบ เอาจริงค่ะเทียบกับเมื่อวานนะ ที่เป็น Marriott อ่า Bruges ใช่ไหมก็
เมื่อวานเป็นเกนครับ
เออ Marriott Ghent นะคะ ก็ถือว่าเออเมื่อวานก็ดีอ่ะ คิดว่าเมื่อวานอาจจะดีกว่านิดนึงนะ โอเค อ่า เดี๋ยวเราทานกันค่ะ ค่ะเราก็มาอยู่ที่จัตุรัสที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งในยุโรปนะคะ อันนี้ก็ชื่อว่าจัตุรัสกองพาสหรือว่าจัตุรัสแกรนเพลสนะคะ ก็สร้างมาตั้ง สี่ร้อย กว่าปีแล้วนะคะ ที่นี่นี่ก็มีรวบรวมสถาปัตยกรรมหลากหลายนะคะ เป็นกอธิกนีโอกอธิกและก็บาโรกนะคะ ก็บริเวณด้านหลังของเรานะคะ ที่เห็นสวยๆนี่ก็คือ Hôtel de Ville หรือสาวศาลาว่าการเมืองนะคะ ซึ่งในอดีตเนี่ยตอนมีสงครามกับฝรั่งเศสที่นี่เคยโดนถล่มไปนะคะ ครั้งหนึ่งนะจะเหลืออยู่ตึกเดียวคือตึกดำๆนะคะ ที่เหลือรอดที่ไม่ถล่มนะเขาก็สร้างขึ้นมาใหม่ค่ะ ก็เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูนะ คือจัตุรัสเนี้ยถ้าใครจะมาก็ควรจะมาเช้าๆนะ เพราะนี่เราก็ว่าเราก็มาเช้าแล้วเพราะว่าโรงแรมเราอยู่ติดกับใกล้ๆกับกองพาสเลยนะคะ แต่ว่า นักท่องเที่ยวก็มากันเช้าเหมือนกันจ้ะตอนนี้ก็เยอะแล้วก็ยังมีรถแบบขนส่งของเข้ามาอีกนะ ก็ทำให้บรรยากาศเนี่ยมันดูแบบว่าวุ่นวายวุ่นวายนิดนึงนะคะ ก็ที่นี่เนี่ยก็ได้รับเป็นมรดกโลกจากยูเนสโกด้วยเช่นกันค่ะ ค่ะและนี่ก็คือตึกที่รอดจากการถล่มของสงครามนะคะเขาเรียกว่าเมซันดูลอย <laughs> อันนี้ไม่แน่ใจ <laughs> ถูกเปล่านะแต่เดี๋ยวปัจจุบันเนี้เป็น museum นะ Museum City ของ Brussels นะคะ ก็จะเปิดประมาณ สิบ โมงนะ ก็ใครสนใจก็เข้าไปได้ค่ะ ค่ะและที่จัตุรัสนี้นะคะ ก็ยังมีอีกอันนึงนะคะที่น่าสนใจและคนเขามาต่อคิวถ่ายรูปนะกับเอเวอราร่าเซอร์เครสนะคะ ซึ่งเขาเป็นชาวเฟลมิชที่ปกป้องเมืองนะ เป็นสัญลักษณ์ของเมืองและประวัติศาสตร์ตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ สิบสี่ นะคะ เขาบอกว่าให้ รูปหน้าเด็กทารกนะคะ ตามด้วยหน้าของเขาแล้วก็แขนนะคะ ขามาจนถึง สุนัขที่อยู่รอบๆขาเขานะคะ แล้วก็ให้อธิษฐานค่ะ เขาบอกว่าจะทำให้คำอธิษฐานของผู้ขอนั้นเป็นจริงนะคะอ่าเอาเลยค่ะ อีกทีนะคะ โอเค อ่าขอให้มันเกิดกับรักครั้งนี้ ด้านหลังนะคะก็คือร้านวาฟเฟิลชื่อดังของเมืองนี้อยู่ไม่ไกลจากจัตุรัสนะคะ ชื่อว่าร้านเมซองแดนดอยนะก็จะเห็นว่าเช้ายังมีคนมาต่อคิวนะคะ ไม่ต้องคาดเลยว่าช่วงสายนี้คงจะเยอะมากนะคะเผอิญว่าเราเพิ่งทาน breakfast มาจากโรงแรมเนอะเรายังอิ่มอยู่และเราก็เพิ่งทำวาฟเฟิลนะคะ กินเองอีกต่างหากนะ ก็โอเค ถ้าใครเดินผ่านมานะเราจะเดินไปตรง Manneken Pis นะคะ ก็ผ่านจะผ่านร้านนี้เลยนะคะ ก็แวะชิมได้เลยแต่ถ้าสมมุติว่าเรามีเวลาเราจะกลับมาแวะที่ร้านนี้อีกทีค่ะ ค่ะ ระหว่างทางนะคะเราก็จะเจอ street art นะคะ ซึ่งเป็นงาน paint นะคะ ที่นี่เขาก็จะมีนิทาน เอ้ยเขาเรียกว่าการ์ตูนเรื่องตินตินนะที่โด่งดังนะคะ ก็จะมีตินติน comic art อยู่ที่ผนังนะที่เป็นอีกอันหนึ่งที่คนมาถ่ายรูปกัน ค่ะ ด้านหลังนะของเราก็คือ Manneken Pis นะคะ ซึ่งเป็นตุ๊กตา ที่รูปปั้นเด็กฉี่นะที่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองนี้เลยนะคะ และก็ของประเทศด้วยนะ อันนี้สูงประมาณ หกสิบเอ็ด เซนนะคะ สร้างตั้งแต่ปี หนึ่งหกหนึ่งแปด นะคะ โดยเเขาบอกว่ามีตำนานว่าตอนช่วงยุคที่ Brussels มีสงครามเนี่ยมีข้าศึกเนี่ยเอาระเบิดนะคะมาไว้ที่กำแพงเมืองนะคะ และ หนูน้อยจูเลียนสกีเนี่ยไปเจอนะคะ เเขาเรียกว่าอะไรสายระเบิดที่มี ประกายไฟนะคะกำลังจะแบบว่าปะทุนะเขาก็เลยตัดสินใจฉี่ใส่นะคะทำให้ ประกายไฟดับและก็ไม่ระเบิดนะคะทำให้เขาเป็นฮีโร่และชาวเมืองก็ ยกย่องเขานะคะ ก็จะมีนี่เลยเป็นสัญลักษณ์เขาอยู่ที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เขาเนี่ยจะมีชุดเปลี่ยนตามเทศกาลกว่า หนึ่งพัน ชุดเลยนะคะ โดยที่ชุดแรกที่คนให้ก็คือเอมมานูเอลเอ่อไม่ใช่สิแม็กซิมิเลียนที่สองเอมมานูเอลนะคะ ให้เขาชุดแรกเลยแล้วก็ยังมีชุดที่ได้จากพระเจ้าหลุยที่สิบห้านะ ชุดทั้งหมดจะเก็บไว้ที่ museum นะคะ ก็คือเมซงดูรัวนะคะ ค่ะและพูดถึงวาฟเฟิลนะคะ ก็นี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะคะ ที่ดังเหมือนกันนะ ก็คือ Waffle Factory นะคะ บางคนก็จะมาทานที่ร้านนี้นะ ก็จะเห็นได้ว่าก็เริ่มมีคนต่อคิวซื้ออยู่บ้างนะคะ ก็แบบเป็นคนท้องถิ่นอะไรอย่างนี้ ก็ลองเลือกดูแล้วกันนะคะ ถ้าผ่านมาก็แวะได้หลายร้านเลยค่ะ ค่ะที่นี่คือ Mont des Arts นะคะ ก็คือเป็นเนินเขาแห่งศิลปะ เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยสร้างมาตั้งแต่มีอยู่มาตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบสี่นะเป็นชาวยิวที่ย้ายมาอยู่ที่นี่นะแล้วก็มีความหนาแน่นมากขึ้นเรื่อยๆ จนถึงศตวรรษที่ สิบเก้า นะคะ ก็คือ ลีโอพอลที่สองนะคะ ก็คือ ให้สร้างนะคะ ให้เป็นแบบจัด landscape อะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นที่รวม ที่สำคัญอยู่ที่ตรงนี้แล้วก็เป็นจุดชมวิวเมืองนะคะ ไม่ว่าจะเป็น museum โรงภาพยนตร์นะคะ แล้วก็มีวังนะที่ด้านบนนะคะ ก็มีสวนสาธารณะอะไรอย่างนี้ ก็เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูแล้วกันค่ะ ค่ะ ขึ้นเนินมานะคะ ก็จะมีสวนสาธารณะนะ ก็ถ้าหน้าร้อนนี่ก็จะเป็นดอกไม้สวยๆนะคะ หน้าหนาวก็จะน้อยๆหน่อยประมาณนี้นะคะ ซึ่งเป็นรูปทรงเลขาคณิตนะที่เขาตั้งใจทำขึ้นมานะคะ
นู่น Royal Palace อยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปกัน
อ่า เดี๋ยวเดินขึ้นไปดูข้างบนกันค่ะ ค่ะนี่คือ Royal Palace นะคะ ก็คือเป็นพระราชวังหลวงนะคะของ Brussels นะคะ ก็จะมีคิงนะคะที่ ใช้ทรงงานที่นี่แล้วก็ประกอบพระราชกรณียกิจนะคะ เขาบอกว่าในช่วงฤดูร้อนเนี่ยวังนี้เนี่ย เมื่อกษัตริย์แปรพระราชฐานนะคะ ก็จะสามารถให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเดินชมในวังได้ค่ะ ก็ ตอนนี้นะก็ถ่ายรูปดูด้านนอกได้นะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวถ่ายรูปกันอยู่ประปรายค่ะ ค่ะเรามาอยู่ที่เซนต์ไมเคิลแอนด์เซนต์กูดูล่านะคะ ซึ่งเป็นโบสถ์ที่มีความสำคัญที่สุดนะคะของที่นี่นะใช้ประกอบแบบพิธีทางศาสนาของพวกเชื้อพระวงศ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ และก็เข้าฟรีนะคะ เป็นโบสถ์สไตล์กอธิกนะ บางก็ว่าสร้างตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ สิบเอ็ด หรือว่าศตวรรษที่ สิบสาม อะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมศิลปะด้านในกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเชสบิออนนะคะ ก็เป็นร้านอาหารที่ขึ้นชื่อที่สุดนะคะ ใน Brussels นะ ก็เอ่อต้องบอกว่าควรที่จะจองนะคะ จองก่อนนะในเว็บไซต์ของร้านเลยนะคะ ไม่งั้นเนี่ยต้องยืนต่อแถวรอข้างนอกนะ ก็ช่วงนี้ก็อากาศหนาวด้วยนะคะ ก็เราสั่งไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูเมนูกันอีกทีนึงนะคะ เขาบอกร้านนี้ก็คืออาหารยอดนิยม เมนูที่เด็ดที่สุดก็คือต้องเป็นหอยแมลงภู่อบ ในหม้อเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าหน้าตาเป็นยังไงกันค่ะ ถ้าพูดถึงอาหารนะคะ ของร้านนี้ก็คือต้องเป็นหอยแมลงภู่อบนี้นะคะ คือ mussel นะคะ เขาก็มีนี่เราสั่งมาเป็นเซตเล็กนะ ก็คือมีอันนี้มีเฟรนช์ฟรายแล้วก็มีเบียร์นะคะ อยู่ที่อะไรนะ สิบ แปดยูโร นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสเต็กเนื้อนะคะ เซตนี้ก็อยู่ที่ ยี่สิบสอง ยูโรค่ะ และอันนี้เป็นคอกเก้นะคะ อยู่ที่ สิบ ยูโรค่ะ เขาบอกว่าก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะที่ดังของร้านนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองชิม สเต็กก่อนละกันนะ คือสเต็กเขาก็ชิ้นใหญ่นะ อันนี้สั่งแบบ medium rare ไปปะ
กินด้วย
เป็นอย่างนี้นะคะ
ด้วย
อืม อืม ก็ได้แบบ รสชาติของเนื้อนะ เนื้อแบบ อร่อยอ่ะ คือไม่เหม็นคาว แล้วก็ เอ่อ ไม่เหนียวจนเกินไป แต่ว่าอาจจะสุกไปนิดนึงสำหรับเรา อืม ส่วนอันนี้
ซอสเป็นคาโบนาร่าเนาะ
อืม ลองชิมให้เพื่อนๆดูดิ อร่อยไหมคะ
ของมิกกี้เป็นไรลูกของมิกกี้เป็นไรไหนดูซิ ของมิกกี้เป็นไหนดูเอาลาซานญ่าหน่อยนี่ลาซานญ่าโอเค
เป็นลาซานญ่า โอเค
เอามามิชิมหอยดีกว่า
กินหอยหน่อย
อ่ะ อันนี้ โอ
โอเค
เคนะคะ เออ อ่า พอจะชิมใช่ไหมคะ
ร้อนไหมอะ
ไม่รู้ไม่รู้ร้อนหรือเปล่าลูก อ่ะ เป็นไงคะ เป็นยังไงบ้างคะ ช่วยช่วยบอกหน่อยค่ะ
เหมือนชีสอะข้างใน
เออ ใช่ ก็มีมีมันมีชีสอะไรเงี้ยนะคะ อืม อืม โอเค ก็อร่อยนะ กรอบนอกนุ่มในอืม อ่ะ เรามาดูอันนี้ดีกว่า ไฮไลท์ของเขา อืม ถามว่า แตกต่างจากหอยแมลงภู่บ้านเราไหม ก็ มีความใกล้เคียงนะ แต่ว่าของเขาที่เนี่ยก็คือทำมารสชาติค่อนข้างจะกลมกล่อมนะ เหมือนไม่รู้เขาเอาไปผ่านกรรมวิธีผัดอบเนยกับกระเทียมมั้งนะ แต่ว่ามันเออกินแล้วรู้สึกว่ามันอร่อยกว่านะคะ นะก็สมกับเป็นเมนูที่เขาแนะนำให้ทานนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจัดการอาหารทั้งหมดก่อนแล้วไปพักกันดีกว่าค่ะ ค่ะเรามาอยู่ที่แกลเลอเรียรอยัลแซงอูแบร์นะคะ ซึ่งเป็นศูนย์การค้าในร่มนะคะ ที่เป็นหลังคากระจกนะสามอันติดกันนะคะ ซึ่งเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สร้างตั้งแต่ หนึ่งแปดสี่เจ็ด เพื่อที่จะรองรับความแบบ เป็นห้างสรรพสินค้านะคะ ก็ให้ความบันเทิงกับกลุ่มคนชั้นสูงนะคะ ก็คือจะปัจจุบันเนี่ยจะเป็นร้านแบรนด์เนมนะคะ แล้วก็จะมีร้านช็อกโกแลตแห่งแรกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยค่ะ โอ้ ค่ะเราเข้ามาอยู่ในร้านเบลเยียม Chocolate Factory นะคะ ซึ่งก็มีผลิตภัณฑ์ของช็อกโกแลตให้เลือกหลายแบบนะคะ อันนี้เราซื้อแบบที่มันเป็นสตรอเบอรี่นะ แล้วก็ราดด้วยช็อกโกแลตนะคะ เขาก็จะถามว่าคือเขาจะมี melt ช็อกโกแลตหลายเปอร์เซ็นต์นะคะ แบบ สามสิบห้า สี่สิบห้า อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่แล้วก็เอาแบบอ่อนๆหน่อยเนาะ
แล้วแต่ว่า เราจะเลือกแบบไหนนะ เราก็เอาอ่อนๆหน่อยเผื่อแบบมันขมไปสำหรับเด็กนะคะ แล้วก็มีเขาบอกว่าจะต้องการช้อปปิ้งอะไรบ้าง มีถั่วพิสตาชิโออะไรเงี้ย ก็คือแล้วแต่เราจะเลือก แล้วก็มาจ่ายตังค์อยู่ที่ สิบสองจุดห้า ยูโรนะคะ อ่า
อืมน่ากินมากเลย
ก็สตรอเบอรี่เขาลูกใหญ่มาก น่าทานมากนะคะ แล้วก็ถ้ามาเบลเยียมหนึ่งในสิ่งที่เราต้องซื้อก็คือช็อกโกแลตเบลเยียมนะคะ เพราะว่าเป็นเมืองผลิตช็อกโกแลต อ่า เดี๋ยวเราไปทานแล้วก็เดินไปชม ตรงศูนย์การค้าตรงนี้กันค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาสั่งวาฟเฟิล ของร้านดังนะคะ ก็สั่งไปแล้วสั่งเป็นแบบ Grand Place คลาสสิกนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีให้เลือกนะ วาฟเฟิลสองแบบนะคะ ก็คือเป็นแบบ เนี่ย Brussels วาฟเฟิลก็จะแข็งๆหน่อยนะ เป็นสี่เหลี่ยมๆนะคะ แล้วก็เป็น ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าอะเลวาฟเฟิลนะคะ ซึ่งก็อาจจะนุ่มกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันอีกทีค่ะ
Thank you.
ค่ะแล้วแล้วเราก็ได้มาแล้วนะคะ ก็สั่งเป็นแบบราดช็อกโกแลตแล้วก็มีไอศครีมวานิลานะคะ ก็เดี๋ยวลองทานกันนะ ตอน ด้วยความที่แบบมันมาร้อนๆนะช็อกโกแลตก็ยังแบบไม่แข็งนะคะ แต่ไอติมเริ่มละลายค่ะ
ไปไปเดี๋ยวเราออกไปนั่งกินข้างนอกกันนะ
อ่าจ้า ค่ะลองมาชิมกันนะคะ โอ้ใหญ่จ้ะ อืมอืม อืม
เป็นไง
อืม ต้องบอกว่า แป้งดีนะคะ คือแบบมีความแบบ ข้างนอกกรอบนิดๆอ่ะแต่ข้างในคือนุ่มอ่ะ แล้วช็อกโกแลตก็ยัง melt อยู่นะร้อนๆนะคะ รวมโดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าเออก็ เป็นประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องวาฟเฟิลต้องยกให้เขาจริงๆก็อร่อยมากจริงนะสำหรับร้านนี้ก็คนก็ยังเข้าคิวแบบซื้อนะ เพื่อรับประทานในร้านก็ได้ take away ก็ได้นะคะ ถ้าซื้อแบบ take away เนี่ยจะถูกกว่าหนึ่งยูโรนะคะ ค่ะเราก็มาอยู่ที่หน้าร้านช็อกโกแลต Neuhaus ช็อกโกแลตนะคะ ซึ่งเป็นช็อกโกแลตเบลเยียมนะคะ เจ้าแรกที่ผลิตแบบมีไส้หรือ praline นะคะ ก็นะก็จะมีรูปปั้นช็อกโกแลตของคุณที่เป็นเจ้าของนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ค่ะข้างในนะคะก็จะมีช็อกโกแลตให้เลือกหลากหลายนะ มีขายเป็นแบบชิ้นๆหลายๆแบบให้เราเลือกหรือว่าซื้อเป็นแบบกล่องแล้วก็จะมีของโชว์ข้างในว่ามันจะมีของประมาณนี้นี่นะคะ ซึ่งก็เหมาะสำหรับแบบว่าเป็นของขวัญของฝากนะ เพราะว่าด้วยเอ่อเขาเรียกว่าอะไรแพ็กเกจและราคาเนี่ยก็ตามไปด้วยนะคะ ก็ฮารุฮารานะคะ อย่างเช่นอืมเนี่ยบางอันก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็คือ Jeanneke Pis นะคะ เป็นเด็กฉี่นะคะ ซึ่งเป็นอีกสัญลักษณ์หนึ่งนะที่สร้างขึ้นมาเพื่อความเท่าเทียมทางเพศนะคะ แล้วก็แสดงถึงอารมณ์ ขำขันของคนเมืองนี้นะคะ ก็คือนอกจากจะมีผู้หญิงฉี่แล้วก็ยังมีหมาฉี่ด้วยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราว่ามาอยู่ที่อะโตเมียมนะคะ ซึ่งเป็นอีกสัญลักษณ์หนึ่งของประเทศนี้นะคะ ซึ่งสร้างตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าแปด เพื่อเป็นเจ้าภาพ World Expo นะคะ ก็เป็นลูกกลมๆนะคะ เก้า อันนะคะ เป็นแบบเรียงกันแบบสัญลักษณ์ของอะตอมอ่ะ เขาบอกว่าเป็นตัวแทนของยุคนิวเคลียร์นะคะ ซึ่งสูงประมาณ หนึ่งร้อยสอง เมตรนะคะ ข้างบนเนี่ยก็จะขึ้นไปได้นะ แต่ว่าต้องซื้อ ticket ขึ้นไปนะคะ แล้วก็อาจจะต้องมีคิวด้วย เพราะว่ามันเหมือนจะต้องมีจำนวนคนอาจจะจำกัดที่จะขึ้นไปนะ เดี๋ยวเราอาจจะไม่ได้ขึ้นไปนะ อาจจะถ่ายบริเวณรอบๆนะ แต่เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมาไม่ต้องขึ้นก็ได้ ก็คือถ่ายรูปรอบๆก็ถือว่าโอเคละ มาเช็คอินค่ะ ค่ะ ตอนแรกเราเปลี่ยนใจนะว่าเราจะขึ้นนะคะ แต่ว่ามาดูคิวแล้วนะคะ ข้างในว่าเยอะแล้วนะคะ ออกมาถึงข้างนอกนู่น ต้องรอแบบว่าต้องมีเวลานะคะ เพราะแต่ว่าเราอ่ะจะต้อง ขับรถเปลี่ยนเมืองด้วยเนาะ เราก็อาจจะไม่รอนะ ที่จะแบบขึ้นไปดูวิวหรือว่าชมนิทรรศการข้างบนนะคะ ก็เดี๋ยวเราขับรถไปต่อ แล้วก็ถ้ามีเวลาเราอาจจะไปแวะเมืองเล็กๆเที่ยวอีกทีค่ะ ค่ะ เรามาดูห้องพักในคืนนี้นะคะ เราพักที่ Marriott Brussels นะคะ ก็เป็นห้องสวีทเนาะ เปิดประตูเข้ามานะคะ ก็จะเป็นแบบว่า ตู้เซฟนะคะ แล้วก็เป็น ไม้แขวนเสื้ออะไรเงี้ยนะคะ แล้วมีเตารีดนะคะ ที่รองรีด แล้วก็มีเสื่อโยคะ นะ แล้วก็ <laughs> มี bathrobe แล้วก็ slipper ให้นะคะ อ่า ก็จะมีส่วนที่คล้ายๆกันอีกอยู่ตรงนี้นะ แต่ว่าไม่ได้มีเซฟนะคะ ก็จะเป็นเหมือนห้องรับแขกนะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงกันข้ามก็จะเป็นทีวีดิจิตอลนะคะ นะ อันนี้เผอิญว่าเขาทำเตียงเสริมให้เราด้วยนะ มันก็เลยจะดูเล็กๆ ห้องจะเล็กขึ้นนะ
พอดีของลูกอะเนาะ
อ่า ก็จะมีโต๊ะทำงานนะคะ ที่หันหน้าออกไปทางระเบียงเนาะ ซึ่งก็จะเป็นวิวตลาด Christmas market เลยนะคะ ก็มีตู้เย็นอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็
ไม่มีอะไรเลยจ้าตู้เย็น
อ่า ค่ะ เขาก็ไม่ได้มีมินิบาร์อะไร เขาก็มีช็อกโกแลตให้สองอันเล็กๆ มี น้ำนะคะ ของ Marriott นะ มีกาแฟเนสเปรสโซ่สองแคปซูลนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบพวก Coffee-mate น้ำตาล แล้วก็พวกชานะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในห้องนอนหลักกันดีกว่าค่ะ ก็ เข้ามาถึงนะก็เป็นเตียง king นะ
เตียงจริงครับผม
แล้วก็ มีแบบไฟหัวเตียง ตรงข้ามก็จะเป็นทีวีดิจิตอลอีกอันหนึ่งนะคะนะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบม่านกระจก กว้างเลยนะคะ สามารถเห็นวิว Christmas market อีกเช่นกันอ่ะเราก็มาดูห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำเนี่ย ก็แปลกใจอยู่เหมือนกันเนาะเพราะปกติอะ ถ้ามันเป็นห้องสวีทหรืออะไรเงี้ยมักจะมีอ่างนะคะ แต่ที่นี่ไม่มีนะ อันนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์นะคะ อ่างล้างหน้านะ เป็นแบบอ่างเดียว แล้วก็กระจกกว้างนะคะ มี amenity ที่ให้ก็จะมี soap bar มี body lotion มี shower cap นะคะ มี shaving kit แล้วก็ vanity kit แล้วก็แปรงสีฟัน แต่ว่าให้อันเดียว อ่า ส่วน ในห้องน้ำเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นแบบ shower rain shower นะคะ ก็ดู สีแบบทองทองค่อนข้างจะ modern ทันสมัยอยู่แหละ แล้วก็โทนสีก็จะเป็นสีขาวๆนะคะ ก็มีเอ่อ เขาเรียกว่าอะไร สบู่อาบน้ำมีแชมพูแล้วก็conditioner นะที่ติดผนังนะคะ เป็นยี่ห้อ This Work อ่ะ แล้วก็มีhair dryer ที่อยู่ในห้องน้ำนะคะ ก็สำหรับคืนนี้เดี๋ยวเราพักผ่อนกันก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ารายอาหารเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามชมค่ะ ค่ะสำหรับทริปเบลเยียมนะคะ จริงๆแล้วยังมีที่น่าเที่ยวอีกหลายที่นะ แต่ว่าเรามาหลายประเทศนะ ก็เลยมีเวลาจำกัดนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะ มีประโยชน์หรือถูกใจนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้าไปไหนอย่าลืมติดตามชมนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อน Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ